อ๋อ ผู้ใดว่าเทพเนี่ย อ๋อ เครื่องบินน้อย อ๋อ มันจิ๋ว อ๋อ ได้ข่าวว่าทางเซียนใหญ่ทางดอนแคนว่าเฮ็ดเทพบ่เครื่องบิน มาสู้เบิ่งนี่ เศษไม้กับกระดาษ เอ้ย บ่แม่นกระดาษดิ ถุงขยะ เอานี่ จัง <laughs> นี่น้อย เอา ขึ้นวันว่าวใหญ่ เบอร์ 1 ของชัย สู้บ่ เซียนใหญ่ทางดอนแคน จิ๋ว